สวัสดีครับวันนี้ก็พ้อง วันนี้ช่อง เป เจ ทู ครับวันนี้เราอยู่ในเป รายการ เป เจ เกมแล้ววันนี้ก็เราก็อยู่กับรายการ อะไรวะสร้างเมืองมั่วๆ อี พี ที่สิบสองครับคือตอนนี้ผมจำได้แล้วเพราะว่าผมไปจับเพราะว่าผมไปดูมาโอเค ถามว่าทำไมวันนี้เราจะมาสร้างอะไร เราจะมาสร้างร้านขาย ปืนนะครับ เออถามว่าสร้างยังก็คือสร้างแล้วนั่นแหละ ไปเราจะไปดูกันเลย มันก็จะออกกระตุกกระตุกกระตุกนิดหนึ่งนะครับไม่นิดอะเยอะเลย คือตอนนี้มันยังสร้างไม่เสร็จนะครับคือถามว่าทำไมพื้นมันถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าผมเอาทุกอย่างมารวมๆกัน นี่คือทางขายนะครับ ร้านขายนะ ถามว่าทำไมมันมีแบบนี้เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาปืนมาลงนะครับผม มาผมจะเอาปืนมาลงเลยแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ อันดับแรกนะเรา อันนี้คือปืนใช่ไหม เดี๋ยวนะ สวมใส่นี่คือปืน ไกลนะครับ ถามว่าทำไมไม่มีฉีกกระดาษอะไรโง่ๆนะครับเพราะว่าเราจะไม่ตัดนะครับ โอเคครับมา เราจะเริ่มด้วย ยูซี่ครับ โอเคเห็นนะครับ แล้วก็ พี เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ เจ ห้าเก้า ครับ แล้วก็อะไรเนี่ย เอ เค ครับผม เอ เค แล้วก็ ปืนอะไรไม่รู้แสงไปสีทอง มันเป็นแบบเดียวกันอะ ผมจะใส่ให้หมดดีไหม ใส่หมดเลย มาผมจะเอาให้หมดอะ ผมจะใส่ให้หมดอะ เอานี้เลย มันเป็นปืนอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้จัก อันนี้มันเป็นร้านขายปืนเพราะฉะนั้นพวกพวกธนูอะไรผมจะ ไม่ใส่นะ ปืน ราคาผมไม่ตั้งนะครับ แล้วผมก็จะใส่ลงไป ออกมาก็จะเหลืออยู่สองนะฮะ เออผมต้องใส่อะไรเนี่ย ระเบิด โอ้โห มันเหลือปืนอยู่สองอันนะทุกคน เอาไงดี ผมรู้ละ ผมต้องเลือกอะ ช่างมัน ผมลืมอะ ผมไม่ได้ดู โอ้ย ค้าง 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 อ่ะ ทอมสัน ผม ผมมึงนึกได้มันมีด้วยนะ มันต่างกันยังไงวะ เออช่างมันเถอะ โอเค อันนี้คือเราจะมาเลือกปืนนะครับ คือตรงนี้ถามว่าทำไมไม่เสมอกันเพราะว่า โอ้ นั่นไงเห็นไหม ถามว่าไม่เสมอกันก็นั่นเห็นไหม คือมันอยู่ที่บ่อน้ำอันตรายนะครับผม อันนี้ก็เป็นเวลามันก็นาฬิกาตายนะครับผม คือเราเลือก กระตุกยังวะ เลือกมาแล้วเราก็จะมาจ่ายเงินที่นี่ ตอนนี้ไม่มีพ่อค้า แล้วเราก็อันนี้คือที่ฝึกยิงนะครับผม คือกระสุนเดี๋ยวก็จะ เออว่าลืมกระสุนเนี่ยวะ โอเคแม่น คนมันแม่นอยู่แล้วอะโอเคเดี๋ยว ปืนนั้นมันต้องใช้กระสุนนี้นะทุกคน แล้วก็ โอ้โห โคตรน้อย เดี๋ยวนะกระสุน คือกระสุนมันมีแค่นี้ใช่ไหม โอเค กระสุนมันมีอยู่สองอันนะทุกคน งั้นผม จะเอาไว้ตรงนั้นเลย มา งั้นผมจะเอาไว้ตรงนี้ ตอนนี้มันค่ำแล้วทุกคน นอนกัน เช้าแล้วทุกคน คือถามว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ยเข้าไปไม่ได้นอนมู่ คือ ประตูทางเข้าเมืองก็จะอยู่ตรงนี้คือมันสามารถมาได้สองทางนะครับผมเดี๋ยวผมจะ พยายามเอาให้หมดนี่ จะทาง คือมันจะตรงข้ามกับร้านขาย สัตว์ขี่เลยนะครับผมส่วนอันนี้เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันคือร้านอะไรนะครับซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยครับสร้างเสร็จแล้วคือ คือ บางคนอาจจะถามว่าหายหายไปเลยนะคือถามว่าหายอะไรคือ คือเริ่มจากสร้าง ถามว่าทำไมไม่ทำงานเพราะว่ามันนานนะครับผมหรืออย่างหนึ่งผมขี้เกียจ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แป๊บทุกคนมาค้าง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ อี พี สิบสาม หรือว่าจะเป็นคลิปอื่น เราติดตามครับผมว่าแล้วถ้าใครอยากให้สร้างอะไรก็สามารถคอมเมนต์มานะครับก็คอมเมนต์มานะครับเพราะว่า ผมจะได้รู้ว่าอยากให้สร้างอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย